วันนี้มาต่อกับไวยากรณ์ในบทที่ สิบเก้า ของหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะ โดยวันนี้จะเน้นไปที่คำกริยารูปทะอย่างเดียวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาขึ้นหลักไวยากรณ์โดยเน้นไปที่คำกริยารูปทะครับ คำกริยารูปทะหรืออาจจะเป็นดะก็ได้ เรียกว่าคำกริยารูปทะนั่นเอง วิธีผันคำกริยารูปทะเนี่ยทำได้โดยเปลี่ยนจากเทหรือว่าเดะของคำกริยารูปเทก็เปลี่ยนเป็นทะหรือว่าดะ ขึ้นอยู่กับว่าคำก่อนหน้าเป็นเทก็เปลี่ยนเป็นทะ ถ้าก่อนหน้านั้นเป็นเดะก็เปลี่ยนเป็นดะครับ ซึ่งในหนังสือก็จะยกตัวอย่างแค่ไม่กี่ตัวอย่างเท่านั้น มาดูคร่าวๆแล้วกัน รูปเทเปลี่ยนเป็นรูปทะได้ดังนี้ครับ อย่างเช่นคำว่าไข่เตะ ไข่เตะที่แปลว่าเขียน พอเปลี่ยนเป็นรูปทะก็แค่เปลี่ยนเป็นไข่ตะ ไข่ตะ แปลว่าเขียนแล้ว หรือนนเดะ นนเดะก็คือดื่ม เปลี่ยนเป็นรูปทะก็คือนนดะ นนดะ ดื่มแล้ว ต่อมาทาเบเตะ ทาเบเตะ ก็เปลี่ยนเป็นทาเบตะ ทาเบตะ กินแล้ว คิเตะ คิเตะ ที่แปลว่ามา ก็เปลี่ยนเป็นคิตะ คิตะ มาแล้ว แล้วก็ชิเตะ ชิเตะ ทำ ก็เปลี่ยนเป็นชิตะ ชิตะ ทำแล้ว จะเห็นได้ว่าคำกริยารูปทะนั้นผันเหมือนกับรูปเทะแบบเป๊ะๆๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาฝึกผันคำกริยาจากรูปมัสเป็นรูปทะกันครับ โดยอิงจากตัวอย่างตอนที่หนึ่งร้อยห้าครับ อ่ะ เรามาเริ่มดูจากคำกริยากลุ่มที่หนึ่งครับ อย่างที่บอกไปหลักการสำคัญคือให้ดูพยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัส ซึ่งจะแบ่งได้เป็นทั้งหมดสี่ประเภทครับ ได้แก่ พยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัสเป็น อิ จิ ริ วิธีผันเป็นรูปทะก็ตัด อิ จิ ริ ทิ้ง แล้วก็เติม จีไซจึ หรือว่าซึตัวเล็ก แล้วก็ทะ ก็จะเป็น ตะ ตะ อ่า เรามาดูตัวอย่างกันครับ คำว่า ไคมัส ไคมัส ที่แปลว่าซื้อ พยางค์ข้างหน้ามัสคือ อิ เราก็ตัด อิ ทิ้ง เติม จีไซจึ แล้วก็ตะ ก็จะกลายเป็น คัตตะ คัตตะ ซื้อแล้ว มาจิมัส มาจิมัสที่แปลว่ารอ เราก็ตัดจิทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นจีไซซึกับตะ มาจิมัสก็จะผันเป็นมัตตะ มัตตะรอแล้ว ต่อมา คาเอริมัส คาเอริมัส ข้างหน้ามัสคือเสียงริก็ตัดริทิ้งแล้วก็เติมจีไซซึกับตะก็จะกลายเป็น คาเอตะ คาเอตะกลับมาแล้ว ไอมัส ไอมัสข้างหน้ามัสคืออิก็ตัดอิทิ้งเปลี่ยนเป็นจีไซซึกับทะ ไอมัสก็จะผันเป็นอัตตะ อัตตะเจอแล้ว นาไรมัส นาไรมัสที่แปลว่าเรียนข้างหน้ามัสคือเสียงอิก็ตัดอิทิ้ง แล้วก็เติมจีไซซึกับทะ นาไรมัสก็จะผันเป็นนารัตตะ นารัตตะ เรียนมาแล้ว ต่อมา โมจิมัส โมจิมัสที่แปลว่าถือ ถ้าเราจะผันเป็นรูปทะก็ตัดจิทิ้ง แล้วก็เติมจีไซซึกับทะ โมจิมัสก็จะผันเป็นโมตตะ โมตตะ ต่อมาทาจิมัส ทาจิมัสที่แปลว่ายืน ถ้าเราจะผันเป็นรูปทะก็ตัดชิทิ้งแล้วก็เติมจีไซซึกับทะ ทาจิมัสก็จะผันเป็นทัตตะ ทัตตะ ต่อมาไฮริมัส ไฮริมัสที่แปลว่าเข้า จะผันเป็นรูปทะก็ตัดริทิ้งแล้วก็เติมจีไซซึกับทะ ไฮริมัสก็จะผันเป็นไฮตะ ไฮตะ ต่อมาโอกุริมัส โอกุริมัสที่แปลว่าส่ง เราจะผันเป็นรูปทะก็ตัดริทิ้งแล้วก็เติมจีไซซึกับทะ ก็จะกลายเป็นโอกุริมัสผันเป็นโอกุตตะ โอกุตตะ ทีนี้ถ้าพยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัสเป็นเสียงมิบินิ ก็ตัดมิบินิแล้วก็เติมอึนดะ อึนดะถ้าตอนเราผันเป็นเตะก็ผันเป็น อึนเดะจำได้ไหมครับ มาดูตัวอย่างกัน โนมิมัส โนมิมัสที่แปลว่าดื่มข้างหน้ามัสเนี่ยคือเสียงมิ เราก็ตัดมิทิ้งแล้วก็เติมอึนดะ โนมิมัสก็จะผันเป็น นนดะ นนดะ ต่อมาโยบิมัส โยบิมัสข้างหน้ามัสคือเสียงบิก็ตัด บิทิ้งแล้วก็เติมอึนดะ โยบิมัสก็จะผันเป็น ยนดะ ยนดะ ต่อมาชินิมัส ชินิมัสที่แปลว่าตายจะผันเป็นรูปตะก็ตัดนิทิ้งเติมอึนดะ ชินิมัสก็จะผันเป็นชินดะ ชินดะ ต่อมาโยมิมัสโยมิมัสโยมิมัสข้างหน้ามัสคือเสียงมิก็ตัดมิทิ้งแล้วก็เติมอึนดะโยมิมัสก็จะผันเป็นยนดะยนดะต่อมา ยาซึมิมัสยาซึมิมัสที่แปลว่าพักจะผันเป็นรูปตะก็ตัดมิทิ้งแล้วก็เติมอึนดะยาซึมิมัสก็จะผันเป็นยาซุนดะยาซุนดะต่อมาอาโซบิมัสอาโซบิมัสที่แปลว่าเล่นหรือว่าเที่ยวจะผันเป็นรูปตะก็ตัดบิทิ้งแล้วก็เติมอึนดะอาโซบิมัสก็จะผันเป็นอาซนดะอาซนดะต่อมาโทบิมัสโทบิมัสที่แปลว่าบินจะผันเป็นรูปตะก็ตัดบิทิ้งแล้วก็เติมอึนดะโทบิมัสก็จะผันเป็นทนดะทนดะต่อมารูปแบบที่สามคือถ้าพยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัสเป็นเสียงคิหรือว่างิถ้าเป็นเสียงคิก็ให้ตัดคิทิ้งแล้วก็เติมอิตะอิตะถ้าเป็นเสียงงิก็ให้ตัดงิทิ้งแล้วก็เติมอิดะอิดะยังจำได้ไหมถ้าตอนผันเป็นรูปเตะเนี่ยถ้าเป็นคิก็จะเติมอิเตะถ้าเป็นงิก็จะเติมอิเดะทีนี้พอเป็นรูปทะก็เลยคิเนี่ยเปลี่ยนเป็นอิตะงิเปลี่ยนเป็นอิดะไม่มีอะไรต่างกันมากครับอ่าเรามาดูกันคากิมัสคากิมัสที่แปลว่าเขียนข้างหน้ามัสคือเสียงคิแล้วก็ตัดคิทิ้งเติมอิตะคากิมัสก็จะผันเป็นไคตะไคตะอิโซกิมัสอิโซกิมัสข้างหน้ามัสคือเสียงงิเราก็ตัดงิทิ้งแล้วก็เติมอิดะอิโซกิมัสก็จะผันเป็นอิโซอิดะอิโซอิดะทีนี้จะมีตัวยกเว้นตัวหนึ่งเลยครับก็คือตัวอิกิมัสอิกิมัสที่แปลว่าไปแทนที่จะผันเป็นอีตะอีตะจะผันเป็นอิตะอิตะนะครับต่อมาดูตัวอย่างอื่นๆกันครับฮาตารากิมัสฮาตารากิมัสแปลว่าทำงานฮาตารากิมัสเนี่ยข้างหน้ามัสคือเสียงคิแล้วก็ตัดคิทิ้งเติมอิตะฮาตารากิมัสผันเป็นฮาตาไรตะฮาตาไรตะคิกิมัสคิกิมัสที่แปลว่าฟังข้างหน้ามัสคือเสียงคิเช่นเคยก็ตัดคิทิ้งเติมอิตะคิกิมัสก็จะผันเป็นคีตะคีตะ ต่อมาโอโยกิมัส โอโยกิมัสข้างหน้ามัสคือเสียงงิ แล้วก็เปลี่ยนงิให้เป็นอิดะ เพราะฉะนั้น โอโยกิมัสก็จะผันเป็นโอโยอิดะ โอโยอิดะ ต่อมานุกิมัส นุกิมัสที่แปลว่าถอดข้างหน้ามัสคือเสียงงิเราก็ตัดงิทิ้งแล้วก็เติมอิดะ นุกิมัสก็จะผันเป็นนุยดะ นุยดะ แล้วก็เคสสุดท้ายสำหรับกลุ่มที่หนึ่งครับถ้าพยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัสเป็นเสียงชิ เราก็แค่เติมทะข้างหลังชิได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่น คาชิมัส คาชิมัสที่แปลว่า ให้ยืม เราก็ตัดมัสทิ้งเติมตะได้เลยก็จะกลายเป็นคาชิตะ คาชิตะ ต่อมาดาชิมัส ดาชิมัสที่แปลว่าเอาออกมา เราก็ตัดมัสทิ้งเติมตะได้เลยก็จะกลายเป็นดาชิตะ ดาชิตะ ต่อมาฮานาชิมัส ฮานาชิมัสที่แปลว่าพูดคุย เราก็เปลี่ยนเป็นรูปทะโดยการตัดมัสทิ้งแล้วก็เติมทะ ก็จะกลายเป็นฮานาชิตะ ฮานาชิตะ ต่อมาคำกริยากลุ่มที่สองครับอันนี้ก็เหมือนกับ การผันรูปเตะเลยก็คือตัดมัสทิ้งแล้วก็เติมทะได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นทาเบมัส ทาเบมัสที่แปลว่ากิน พอตัด มัสทิ้งก็จะกลายเป็นทาเบตะ ทาเบตะ ต่อมามิเซมัส มิเซมัสที่แปลว่าให้ดูเราก็ตัดมัสทิ้งแล้วก็เติมตะได้เลยมิเซมัสก็จะผันเป็นมิเซตะ มิเซตะ ต่อมามิมัสที่แปลว่าดูหรือว่ามอง มิมัสก็ตัดมัสทิ้งเติมตะเลยกลายเป็นมิตะ มิตะ ต่อมาข้อต่อไปคาริมัส คาริมัสที่แปลว่าขอยืม เราก็ตัดมัสทิ้งแล้วก็เติมตะ ก็จะกลายเป็นคาริตะ คาริตะ ต่อมาโอริมัส โอริมัสที่แปลว่าลงจากยานพาหนะต่างๆเราก็ตัดมัสทิ้งเติมตะก็จะกลายเป็นโอริตะ โอริตะ แล้วก็ คิมัส คิมัสที่แปลว่าสวมใส่ เราก็ตัดมัสทิ้งเติมตะก็จะกลายเป็นคิตะ คิตะแปลว่าสวมใส่แล้ว ต่อมาคำกริยากลุ่มที่สามครับอันนี้ก็เช่นเคยครับจำ อันนี้ที่จริงแล้วเขาก็จะให้เติมทะข้างหลังมัสได้เลยครับคำกริยากลุ่มที่สามมีสองคำคือคิมัส คิมัสคิมัสก็จะผันเป็นคิตะ คิตะแปลว่ามาแล้ว แล้วก็ชิมัส ชิมัสก็จะผันเป็นชิตะ ชิตะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ซัมโปชิมัส ซัมโปชิมัส เดินเล่นจะเดินเล่น เราก็เปลี่ยนมัสเป็นตะได้เลย จากซัมโปชิมัสก็จะกลายเป็นซัมโปชิตะ ซัมโปชิตะ ต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เบนเคียวชิมัส เบนเคียวชิมัส แปลว่าศึกษาเรียนหนังสือ ทีนี้ถ้าจะผันเป็นคำกริยารูปทะ ก็แค่ตัด มัสทิ้งแล้วก็เติมตะ เบนเคียวชิมัส ก็จะกลายเป็นเบนเคียวชิตะ เบนเคียวชิตะ และนี่ก็คือวิธีการผันคำกริยารูปทะครับ จะเห็นว่าเหมือนกับรูปเทะแท้ๆเลย ยังไงเราก็มาทวนกันสักนิดหนึ่งสำหรับการผันคำกริยารูปทะนะครับ จะได้ไปฝึกซ้อมกัน สำหรับคำกริยากลุ่มที่หนึ่งก็จะแบ่งเป็นสี่ประเภท ได้แก่ประเภทที่หนึ่ง ถ้าพยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัสเป็นเสียงอิจิริ ก็ตัดอิจิรินั้นทิ้งแล้วก็เติมจีไซซึกับทะ ต่อมากรณีที่สอง ถ้าข้างหน้ามัสเป็นเสียงมิบินิ ให้ตัดมิบินิทิ้งแล้วก็เติมอึนดะ ต่อมารูปแบบที่สาม ถ้าพยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัสเป็นคิหรือว่างิ ก็ให้ตัดคิแล้วเติมอิตะ หรือตัดงิแล้วก็เติมอิดะ ยกเว้นอิกิมัสที่แปลว่าไป ให้ผันเป็นอิตะ อิตะ ต่อมารูปแบบที่สี่ ถ้าพยางค์สุดท้ายข้างหน้ามัสเป็นชิ ก็แค่เติมตะหลังชิได้เลยครับ ต่อมาคำกริยากลุ่มที่สอง ก็แค่ตัดมัสทิ้งแล้วก็เติมตะได้เลย ส่วนคำกริยากลุ่มที่สามนั้นต้องจำนิดหนึ่งครับ ก็มีชิมัสที่แปลว่าทำก็ผันเป็นชิตะ แล้วก็คิมัสที่แปลว่ามาก็จะผันเป็นคิตะนะครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า คำและสำนวนครับ อย่าลืมติดตามคำศัพท์หรือว่าไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ